ขอน้อมนมัสการพ่อครูและหมู่สมณะด้วยความเคารพอย่างสูงครับ สวัสดีมีอภัยใจเบิกบานในธรรมทุกคน เป็นไงฝึกปฏิบัติทำกันดีอยู่ไหมเอ่ย ดีเนาะ ก็ให้เจริญในดีขึ้นไปเรื่อยๆไอ้แปลธรรมดีนี่วัดจากตรงไหนเลย ดูจากตรงไหนที่ที่รู้สึกว่าเราดีขึ้น ดูจากอะไร จิตใจเราวางปล่อยได้มากขึ้นแต่ก่อนนี้โดนตินี่เจ็บมาก โอเคมากขึ้นกว่าเดิม ถึงขั้นขอบคุณได้ยัง <laughs> เออขอบคุณในใจก็พอนะ เออ ถ้าพูดหลักพุทธศาสนาพื้นฐานเราก็คือการมองตนใช่ไหม เราคิดว่าเรามองตนเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หรือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามองตนได้มาคิดว่าเรา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนในชุมชนจะอบอุ่นขึ้นเยอะเลย นะ จะไม่แย่งกันถูกนะ แต่ว่าจะแย่งกันผิด เวลาประชุมกันสังเกตไหมเวลามันถกเถียงกัน เอ่อ ไม่ยอมกันอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันแย่งกันถูกหรือแย่งกันผิดเนี่ย ฮะ แย่งกันถูกนะ แล้วมันถูกไหมนั่นอ่ะ <laughs> เออ ก็เป็นแค่แค่คิดเฉยๆอาตมาก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันนะ คล้ายๆอย่างเงี้ย เอ๊ะถ้าเราถูกบางครั้งเราทำไมถึงตึงๆทำไมมันเครียดๆนะ ถ้าถูกมันก็ต้องเบาสบายสินะ หรือเราไปหลงสมมุติเราไปหลงองค์ประกอบภายนอกจนละเลยเรื่องของจิตวิญญาณ เพื่อว่าหลงงานจนละเลยจิตวิญญาณไป อย่างเนี้ย หรือหลงจิตวิญญาณ จนกระทั่งละเลยการงานก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะแต่ส่วนใหญ่คนหลงจิตวิญญาณละเลยการงานก็ไม่ค่อยไปทะเลาะอะไรกับใครเท่าไหร่หรอก นะ จะเป็นฝ่ายตั้งรับนิ่งๆมากกว่าแต่ก็ไม่แน่นะ บางทีเอาแต่จิตวิญญาณแต่ออกมาทีเป็นฤาษีตาไฟเลยนะ อาจจะเพ่งโทษเก่งก็ได้ยิ่งเพ่งโทษเก่งก็ยิ่งจะหลบเข้ารู ไม่ไอ้นั่นก็บุญไว้ไอ้นี่ก็ไม่เห็นดีก็ ไปเข้าโลกเข้ารูอ่ะเลยรูตัวเอง นะไม่ยุ่งกับใคร แล้วก็ มองคนอื่นในแง่ร้าย นะไม่มองเอาประโยชน์ คือขาด ความฉลาดในทางจิตวิญญาณ ที่จริงคนเราเนี่ย ฉลาดหรือโง่มันโกหกกันไม่ได้หรอกอืม ก็พูดถึงนะ ฉันฉลาดอ้าวขอให้ฉลาดจริงเถอะเงี้ยนะ แต่ฉันโง่ บางทีตัวเองพูดโง่จริงนะแต่เถียงไม่อยู่เลย <laughs> อ่ะอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ได้คิดว่าโง่จริงๆนะ มันแค่โง่โดยมารยาทโดย จิตวิทยาเฉยๆนะ ใช่ไหมแต่เวลาพูดกันถกกันเนี่ยโอ้โหเถียงเอาชนะค้าขานไหนว่าคุณโง่ไงล่ะ ไหนว่าคุณโง่แล้วทำไมคุณเถียงจังเลยอ่ะ จริงไหมคุณอ้อย <laughs> ถ้าโง่แล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่คิดเถียงกันนะ มีแต่จะโดยขน่อย เถียง <laughs> นั่นล่ะมันแสดงเห็นว่า คุณแสดงความโง่มาอะไรมัน คุณบอกว่าคุณฉลาดนะ แต่พฤติกรรมคุณเนี่ยมันจะสอกมา คุณบอกว่าคุณรักชาติ แต่คุณเอาบ่อนคาสิโนเข้าประเทศไทยอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าวิธีอย่างนี้มันไม่ใช่รักชาติจริงหรอก นะ เอาละอาจจะรักชาติจริงก็ได้ แต่ว่าคนอื่นเขาทักท้วง คนผู้นำศาสนาทักท้วงแล้วยังจะ ดันเอานโยบายนี้เข้ามาอีก นี่แสดงไม่ได้รักจริงหรอก นะ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อใช่ไหม แต่เขาอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่ถ้าไม่รู้ตัวก็ นะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้ตัวหรอกเพราะคนเราคิดว่าตัวเองคิดดีทั้งนั้น ในความคิดดีของคนเนี่ยนะบางทีคนที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ย เขาก็ ยังทำความไม่บริสุทธิ์นั้นอยู่โดยคิดว่าคนอื่นก็ไม่บริสุทธิ์เหมือนกัน มันก็ทำให้ตัวเองมีข้ออ้างที่จะทำตัวไม่บริสุทธิ์เหมือนกับว่า ฉันก็โกงกิน ถ้าฉันไม่มาคนอื่นก็โกงกินเหมือนกันถ้างั้นฉันก็โกงกินก่อนแล้วมันก็จะเข้าข้างตัวเองว่าถ้าฉันโกงกินแล้วเนี่ยฉันยังโกงกินให้เพื่อประเทศชาติ นะอาจจะเป็นคำคำพูดสวยหรูทำเพื่อประเทศชาติ แต่พอทำไปจริงๆแล้วเนี่ยมีแต่ประชาชนเดือดร้อนมีแต่พรรคพวกตัวเองรู้สึกว่าเหมือนได้ดิบได้ดีแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย เดือดร้อน ความเป็นอยู่ยังไงก็ เหมือนเดิมอย่างเงี้ยบางทีหนักกว่าเดิมอีกนะ เนี่ยตอนเนี้ย พูดถึงราคาน้ำมันเนี่ยแพงกว่ายุคลุงตู่ป่ะ ฮะแพงกว่า โอ้ยตอนนั้นเราก็หลงเชื่อว่าคุณเศรษฐกิจดีนะคุณมีโอ้โหสามารถทำประเทศชาติเศรษฐกิจดีอย่างนั้นอย่างนี้ นะมาบริหารโอ้พูดซะลอยฟ้าเลยนะ ส่วนพูดคุณลุงตู่เนี่ยแย่มากๆแย่มากๆนะแล้วก็ เอาลัทธิเผด็จการลัทธิประชาธิปไตยมาหลอกเรา นะแล้วคุณเก่งด้านเศรษฐกิจมากเลย แต่พอคุณเป็นรัฐบาล เป็นไงน้ำมันมันลงหรือขึ้น <laughs> มันมันขึ้นไหนว่าคุณเศรษฐกิจดีไงล่ะทำไมคุณเอาเอาแค่เท่าเดิมก็ยังพอได้นะใช่ไหม ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นๆหรอก เนี่ย นี่มายังพูดไม่หมดเลยเนี่ยแค่แค่เอาเรื่องเดียวเห็นชัดๆนะนะ เอาสมัยลุงตู่เขาก็มีเงินเก็บอะไร ให้กองทุนระหว่างประเทศเยอะ นะ ตอนนั้นเขาไม่ต้องมีบ่อนเขาก็ทำได้อะนะ แต่พอคุณว่าคุณบริหารเศรษฐกิจดีอ่ะมันต้องแบบไม่มีบ่อนด้วยกันเด็แล้วคุณทำไงให้มันเงินมันเพิ่มอ่ะ แต่คุณก็กลับคิดว่าเอาบ่อนเข้ามาให้มันถูกกฎหมาย ของที่ผิดกฎหมายให้มันถูกกฎหมายเพราะจำนนแล้วปราบไม่หมดแล้ว <laughs> จะได้ไม่ต้องปราบนะหรือไม่ก็เอาเข้ารีดมันได้เหรอ นะไอ้ไอ้บ่อนเถื่อนมันมีเหรอจะมาแจ้งให้มันถูกกฎหมายอ่ะ เหมือนในหวยเถื่อนเนี่ย บอกว่าถ้าเอาหวยขึ้นมาบนดินแล้ว นะ หวยใต้ดินจะหมดไป หมดไหม มันก็เหมือนกันนะมันก็แค่ข้ออ้างสวยๆเท่านั้นเองอ่ะ ใช่ไหม อมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออีกแล้ว แต่บางทีเราก็หลงไปตามความเชื่อเขานะไม่คงใช่มั้งคงใช่มั้งเพราะเราเห็นแก่เงินไงว่าคงได้เงินมาบริหารประเทศ นะ เอาเงินบาป มาสร้างจริยธรรม มันจะเป็นไปได้อะเป็นตัวอย่างทุกวันนี้นะตัวอย่างเร็วๆมันก็มีมากพออยู่แล้วหรือมันน้อยไป นะตัวอย่างเร็วๆทุกวันนี้มันน้อยไปใช่ไหม ต้องเพิ่มไปสักหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ยังเคยเล่านะอาตมา เคยเล่าก็บอกว่าเนี่ยจะไม่ได้สร้างให้คนมีศีลธรรมจริยธรรม เอ๊ะมันขัดแย้งกันนะคุณเอาของไม่ดีขึ้นมาถูกกฎหมายแล้วคุณก็จะบอกว่าจะสร้างจริยธรรม ศีลธรรม ถ้าเชื่อนี่ก็ถือว่า หลงมากๆเลยคนเชื่อนี่ก็สติปัญญา นะ มันหายไปแล้วมัน <laughs> มันหรือไม่ก็เห็นแก่เงินจนกระทั่ง หน้ามืดตามัวนะฟังว่าเงินแล้วก็ตาโตแหละ เหมือนเหมือนได้ยินว่ารางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทโอ้ตาโตก็หวังอยู่นั่นแหละกี่ปีแล้วนะ คนถูกกินหรือมากกว่าถูกหวย ถูกกินมากกว่า ก็หลงกันไปจินตนาการไปก็เลยเหมือน เออก็นี่แหละพวกจินตนาการแล้วอยากจะได้เนี่ยมันก็จะเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ส่วนใหญ่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะหวังก็จะเสนอผลประโยชน์ หรือไม่ก็หาวิธีที่จะทำให้เรากลัวเสียผลประโยชน์ อะไรก็ตามแต่เราก็ต้องรีบเชื่อเขาอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวถูกจับ เดี๋ยวถูกหมายเรียกเดี๋ยวถูกอะไรทั้งที่ เราไม่ได้ตรวจสอบให้ดีเพียงพอ ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มี เอ ไอ ด้วยนะ มีเสียง เสียงเหมือนลูกเราเลยอะนะ ใช่ไหมที่เขามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกลูกคุณประสบอุบัติเหตุขอชื่อบัญชีด้วยนะเพราะว่าจะต้องจ่ายค่ายาไม่งั้นหมอไม่รักษาอะไรเงี้ยถ้าเป็นลูกคุณคุณคิดยังไงอะ บอกเอ๊ะไม่แน่ใจขอ ขอดูหน้าลูกได้ไหม ก็มีหน้าลูกนะ โอ้เอาพูดพูดได้ด้วยขอพูดพูดขอพูดกับลูกหน่อย แม่ แม่ช่วยผมด้วย <laughs> ทุกอย่างเลยนะ บอกชื่อบัญชีเสร็จสรรพกดปั้ง เรียบร้อย ปรากฏว่าไอ้ภาพของลูกคนนั้นมันเป็น เอ ไอ ไง เสียงก็เหมือนหน้าก็เหมือนนะ นะ มารู้ตอนไหนตอนลูกเคาะประตูเดินเข้ามาแล้ว <laughs> แล้วก็อ้าว อ้าวไหนคิดว่าถูกรถชน โอ้เดี๋ยวนี้แผนมันซับซ้อนนะ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เรื่องจริงก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้นะ <laughs> เอ๊ะมันจริงไม่จริง พ่อครูเคยบอกว่าในยุคปัญญาเนี่ยเราเคยจัดศีลสมโพธิสมาธิสมโพธิและปัญญาสมโพธิยุคนี้เป็นยุคปัญญา พ่อครูว่าในยุคปัญญาเนี่ยมันยากที่จะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ถ้าเราไม่ศึกษาธรรมะเนี่ยเราก็ยากจะรู้แต่ถ้าเราศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยมันไม่ยากที่จะรู้เลยมันเห็นอยู่ คุณพูดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือคุณทำเพื่อประชาชนที่แท้จริงมันจะมันจะมีเครื่องวัดแบบง่ายๆเหมือนคุณว่าคุณเจริญในธรรมอะแต่ใครก็ว่าอะไรไม่ได้อย่างนี้เจริญจริงไหม คุณคุณบอกคุณเจริญในธรรมแต่ใครติใครว่าอะไรคุณไม่ได้อย่างนี้เจริญจริงไหม นี้ไม่เจริญไม่จริงหรอก คนยิ่งเจริญนะอัตตายิ่งลดลงยิ่งใครเขาบอกได้สอนได้แนะได้มากขึ้น พูดไปแล้วเนี่ย ไม่เอาแต่ใจตัวมากขึ้น เห็นแก่ตัวลดลง นี่คือเครื่องวัดความเจริญ เนี่ยเราทุกวันนี้เราถามตัวเองว่าทุกวันนี้การเพ่งโทษของเราเนี่ยจากร้อยเปอร์เซ็นต์ลดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่อยู่นอกวัดมาเข้ามาในวัด เอาบางคนเข้ามาในวัดใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยเพ่งโทษกันเลยนะมองไกลอะไรก็ ดีอย่างนั้นอย่างนี้ พออยู่ไปนานๆนะเพ่งโทษหนึ่งเพ่งโทษสองเพ่งโทษสามเพ่งโทษสี่ อย่างนี้ถือว่าเจริญขึ้นหรือเจริญลงนะ ตอนแรกศรัทธาดีตอนหลังศรัทธาลดแสดงว่าตอนแรกที่ศรัทธานั้นเนี่ยเป็นศรัทธาที่ยังขาดปัญญา นะ มองภาพสวยหรูว่าเออที่วัดก็มีแต่คนที่ถูกใจเราหมดทุกคนเลยทำอะไรก็ถูกใจเราแต่พอคนมาถึงเอ๊ะมันก็คนนี้ก็ไม่ใช่นะคนนี้ก็ไม่ใช่นะ ความศรัทธาก็เลยลดลง แสดงว่าคุณไปศรัทธาเปลือกนอกคุณไม่ได้ศรัทธาคุณปฏิบัติธรรมถ้าคุณศรัทธาในการปฏิบัติธรรมนะคุณเจอโจทย์แล้วคุณคุณยิ่งโอ้มันเข้าใจความเป็นจริงอ่ะโอ้เห็นว่าเออเรามีจิตที่ไม่ยินดีเรามีจิตที่ไม่สบายนะมีจิตเพ่งโทษนะเราก็ละเออเรามีจิตทุกข์นะเราละจิตทุกข์นั้นออกซะ อย่างเนี้ย เออ นี่เราเจริญขึ้น ส่วนคุณจะดีจะชั่วมันก็เรื่องของคุณเพราะว่าคนที่เจริญในธรรมที่แท้จริงเขาจะชัดเจนในเรื่องของกฎแห่งกรรม เขาไม่ไปรับผิดชอบกิเลสของคุณหรอก นะ ถ้าคนรับผิดชอบกิเลสคนอื่นเขาเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับเปรต เฝ้าวัดเคยได้ยินเรื่องอยู่แล้วใช่ไหมสมณะท่านก็เล่าให้ฟังบ่อยๆนะ คนนอนอยู่ในวัดที่ศาลาเนี่ย นะเปรตมันก็ออกมาโอ้ หัวไม่เท่ากันนะก็ดึงหัวให้มันเท่ากัน พอไปดูที่ขาเอ้าขาไม่เท่ากันอีกก็ดึงขา <laughs> ดึงขาให้มันเท่ากัน ก็ ก็โง่อยู่งั้นน่ะดึงหัวแล้วก็ดึงขาดึงหัวก็ดึงขา เพราะว่ามีมีภพไงว่ามันจะต้องต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เท่านั้น ทั้งที่มันก็มองไม่มันออกมันมองไม่ยากนะ คนไม่เท่ากันแต่มองไม่ออกไงมันก็ ดึงหัวไปเอ๊ะขาไม่เท่ากันดึงหาดึงขาต่อ มันไม่รู้จริงๆอ่ะมันมองไม่ออกอ่ะ มันมองแต่ตรงนั้นอ่ะมันไม่เท่าดึงให้มันเท่าดูเหมือนทำดีนะทำให้มันเท่ากันนะ แต่นี่แหละ นี่คือความรู้ไม่เท่าทัน โลกไม่รู้เท่าทันสังคมไม่รู้เท่าทันชีวิต ก็มีหน้าที่ไปจัดระเบียบ อย่างเงี้ยถ้าใครนี่ดีว่า เปรตมันคงคิดว่าคนนอนหลับแล้วไม่เพ่งโทษนะถ้าตื่นแต่ฉันดึงขึ้นมาแล้วมาถอยลงมาทำไม <laughs> ดึงไปดึงมาว่า ไม่มีโอกาสไปเกิดใหม่เลยนะหมดเวลาไปเกิดใหม่เลยนะ <laughs> ไม่ไปเกิดดีเลย นะ อะไรต่ำกว่าเปรตก็ไม่มีแล้ว ดังนั้นโยมหยุดเป็นเปรตหยุดเพ่งโทษหยุดที่จะเอาให้ได้ดั่งใจตัวเองปั๊บนะโยมจะได้เกิดเป็นมนุษย์เลยขึ้นมาบำเพ็ญต่อเลย ไม่งั้นโยมก็เป็นเปรตเฝ้าวัดอยู่งั้นแหละ นะคอยจะดึงหัวให้คนเท่ากันดึงขาให้คนเท่ากัน ต่อไปก็ดึงนิ้วให้เท่ากัน <laughs> เอาดึงนิ้วตัวเองก่อนให้มันเท่ากันนะ ใช่ไหมเอาดึงดึงดึงหูให้มันเท่าหัวแล้วกันนะดึงหูให้มันเท่าหัวนะมันดึงได้เหรอ ทุกอย่างในโลกนี้เขามี จัดสรรมาพอดีแล้ว มีแต่เท่ากันได้คือจิตใจเท่านั้นจิตใจที่เท่ากันคืออะไรจิตใจที่หมดกิเลส คุณเชื่อไหมว่าพระอรหันต์นี่หมดกิเลส แน่ใจ พระอรหันต์หมดกิเลสใช่ไหม สงสัยในความรู้ตัวเองหรือเปล่านี่ พระอรหันต์หมดกิเลสหรือเปล่า ฮะ สงสัยว่ายังสงสัยอยู่ใช่ไหม ว่าพระอรหันต์หมดกิเลสหรือเปล่าใช่ไหม อืมมีใครสงสัยอีก สงสัยสงสัยได้ที่นี่ไม่เอาผิดเอาถูกไม่มีการปรับ ไม่มีการตัดคะแนน
ยังไม่เป็นอรหันต์เลยไม่รู้ค่ะท่าน
<laughs> เอาทฤษฎีที่เรียนมา ที่เรียนมาเนี่ยเรียนมาที่จำได้อะ โดยทฤษฎีอ่ะหรือว่าจำไม่ค่อยแม่นไม่แน่ใจว่า ไอ้ที่จำมามันถูกหรือเปล่า ใช่ไหมอ่านี่ก็สัญชาติแห่งคนตรงบอกว่าไม่แน่ใจ
แต่ว่าจำได้ตามทฤษฎีก็บอกว่าท่านหมดกิเลส
<laughs> ว่า จำได้ตามทฤษฎีว่าหมดกิเลส มั่นใจว่าจำมาถูกหรือจำมาผิดนะ
ที่ฟังมาก็ประมาณนี้
ที่ฟังฟังมากี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่รู้กี่รอบแล้วกันนะ
ไม่รู้กี่แล้วกี่รอบ <laughs> อะไรทำให้ใจทุกข์
กิเลสเรา
กิเลสหรือว่าวัตถุเข้าของหรือคนนั้นคนนี้
ตัวเรากิเลส
กิเลสใช่ไหม พระอรหันต์คือคือหมดทุกข์ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
อ่าพระอรหันต์คือผู้หมดทุกข์ถ้าพระอรหันต์คือหมดทุกข์ก็หมายความว่าพระอรหันต์ต้องหมดกิเลสหรือเปล่า เพราะกิเลสทำให้ทุกข์ใช่ไหม มีอย่างอื่นทำให้ทุกข์ไหมทางจิตใจอะนะไม่ต้องทางร่างกายนะ เอาทบทวนความรู้กันหน่อย <laughs> ถ้าหมดกิเลสแล้ว
ก็มีทุกข์ทางกาย
ไม่ทุกข์นั้นผู้หมดกิเลสเขาเรียกอะไร ฟังทันไหม <laughs> ฮะ อ่านิพพาน นิพพานแล้ว เป็นอะไรอ่ะเป็นปุถุชนหรือว่าเป็น
อริยะ
อริยะขั้นไหน
ขั้น
เป็นปุถุชนหรือเป็นอริยะเป็นอริยะอริยะขั้นไหน เป็นพระอรหันต์ แน่ใจ <laughs> เวลาเราถามตัวเองเราต้องถามตัวเองที่เราคิดอย่างเงี้ย มั่นใจหรือเปล่า เราจะได้ชัดเจนไง นะมีมีใครไหมว่าเวลาปฏิบัติธรรมมาเนี่ยเคยอ่านอารมณ์นิพพานตัวเองเคยบ้างไหม ตั้งแต่ปฏิบัติธรรมมาเคยอ่านอารมณ์นิพพานตัวเองเจอบ้างไหม รู้ไหมอารมณ์นิพพานเป็นไง ฮะ เบาสบาย
ไม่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 ติดยึดในสิ่งนั้น
ไม่ติดยึดสิ่งใด ยกตัวอย่างได้ไหม ยกตัวอย่างนิพพานตัวเองได้ไหม
เช่นเรื่องการกับกินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
กินเนื้อสัตว์
นิพพานตัวนี้
โอ้ปัจจานิวรณ์ห้านะอืม ปัจจานิวรณ์ห้าแสดงว่าต้องรู้จักกาม กามไม่มีกาม ไม่มีพยาบาท อาการกามเป็นยังไงให้เล่าให้ฟัง อ่าไม่มีเลยอารมณ์นั้น พยาบาทล่ะ ตัวพยาบาทถือสา อืมไม่มี ถีนมิทะ
ก็ไม่ได้อยู่ในภพเราก็เหมือนกับสมมติเกิดปัญหาเนี่ยเราต้องแก้ไขเราแก้ไขไปโดยจิตเราไม่ได้วิ่งใครไม่ทำอะไรเงี้ย
ถีนมิทะไม่ตกอยู่ในภพ อืมอุทธัจจะกุกุจจะ
ไม่ได้ฟุ้งซ่าน
ไม่ฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉา
ไม่ไม่ลังเลค่ะมั่นใจว่า
มั่นใจว่าโอ้อันนี้เขาทานะเนี่ย
แต่มันเป็นช่วงขณะ
ช่วงขณะหนึ่ง ขณะสักกี่กี่วัน
ช่วงช่วงช่วงเสร็จงาน
เออ เนี่ยต้องไปตรวจดูแบบนี้นะ ไปอ่านตัวเองให้ชัดเจนเรื่องกามพยาบาท ถ้ามีสามตัวเขาเรียกว่ากามพยาบาทวิหิงสา นะถ้าเป็นนิวรณ์ห้าคือกามพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาต้องศึกษาให้เข้าใจตรงนี้นะ แล้วก็อ่านอารมณ์ไม่มีจริงๆถ้าไม่มี ห้าตัวนี้ก็แสดงว่า นิพพาน ถ้าไม่มีห้าตัวนี้ก็แสดงว่าเราไม่มีชอบไม่มีชัง ลองไปอ่านดูนะ อารมณ์ของนิพพานคืออารมณ์ที่ไม่ชอบไม่ชังมีไหมในตัวเราเองเมื่อกี้บอกไม่ยึดติดสิ่งใดใช่ไหม ทีนี้เราไม่ยึดเราโอ้ในโลกนี้มันก็หลายอย่างนะ ไม่ยึดไม่ยึดเรื่องอะไรก่อนให้เอาเห็นชัดๆอย่างเงี้ย นะ อย่างจอกเนี่ย มีชอบมีชังไหม อ่ามีชอบมีชังไหม อ่า มั่นใจไหมว่าอารมณ์อารมณ์เรานิพพานต่อจอกอันนี้ ไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง เคยเคยทบทวนเคยอ่านดูไหม แล้วเรา ถ้าเรา ทุกอย่าง เราสัมผัสเป็นผัสสะแล้วเหมือนเราผัสสะจอกอันนี้ ไม่อยากสวาปามไม่มีไม่มีอยากได้ นะ ไม่มีโกรธไม่มีชังอันนี้ ตื่นรู้ว่ามันคือจอก นะ แล้วก็ไม่ฟุ้งซ่าน อยากจะผลักจอกไปหรืออยากเอาจอกเข้ามา <laughs> ไม่ไม่สงสัยว่าเราไม่มีชอบมีชังกับจอกอันนี้ นี่คือนิพพาน แต่พอจอกนะ แต่พอมีข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนมาก็ อาจจะเปลี่ยนไปนะ อาจจะมีขนมปังนะ อาจจะเปลี่ยนไปนะ นะ หรือมีอะไรอ่ะแล้วแต่นะที่เราติดเรายึดนะนะ มารูปรสกลิ่นสัมผัสแต่ถ้าเป็นเรื่อง มี เครื่องแต่งตาแต่งหน้า อันนี้ เฉยมากเลย ใช่ไหม ไม่มี <laughs> ไม่ติด ใช่ไหม เหล้าบุหรี่ เอามาตั้งไม่ติด เรารวมถึงอื่นๆด้วยเงินหาย มีเงินอยู่มันหายไปไหนไม่รู้นะ มันจะนิ่งแบบมองจอกได้ไหม ไม่ชอบไม่ชัง ไม่ได้เลยเหรอ <laughs> เออ ไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ มันก็ตกนรกสิ ถ้าเรายังมีชอบมีชังอยู่เราก็ตกนรกขึ้นสวรรค์พอได้เงินมาก็ สบายสุขใจเด้ แต่มันไม่เที่ยงหรอกของพวกนี้ แล้วถึงวันนั้นที่เราต้องจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราจะวางใจได้เลยถ้าเราไม่ฝึกเรื่องใกล้ๆตัวเสียก่อน พื้นฐานง่ายๆเสียก่อน ไม่ต้องไปไปไกลนะ เอาง่ายๆตรงนี้นะวันวันนี้ก็ให้พวกเราลองไปฝึก ฝึกดูนะ ว่าอารมณ์ไม่ชอบไม่ชังนะ นิพพานแล้วต้องถามตัวเองนิพพานจริงเหรอ <laughs> เดี๋ยวถามประเดี๋ยวสมณะมาถามนิพพานจริงเหรอ ต้องถามตัวเองให้ชัดเอ่อ ก็สมณะได้แต่ถามแต่สิ่งที่ชัดคือต้องตัวคุณบางทีไม่ชัดอาจจะตอบว่าชัดก็ได้อาจจะมีมานะอัตตาชัดชัดชัดแต่กลับไปก็เอ๊ะชัดหรือเปล่า <laughs> อาจจะสงสัยตอบตอบเพราะว่ามีอัตตามานะขึ้นมานะ เออไม่ถามนะ ให้ให้ไปถามตัวเอง นะอย่างน้อยก็เราก็รู้เป็นพื้นฐานไว้ก่อน เขาบอกพระอรหันต์คือไม่โลภโกรธหลงก็แน่นไงไม่บุหรี่เหล้าเราไม่โลภโกรธหลงเลยเรารู้ด้วย แต่คนสูบบุหรี่เรายังไม่ชอบ อันนี้ก็ยังไม่พ้นนะ พูดถึงอ่ะ มันต้องพ้นมันต้องคนที่พ้นแล้วมันจะเห็นใจคนอื่นเขา จะเมตตาต่อผู้อื่นเขา นะไม่ใช่เกิดอัตตา แต่คนเรามันจะปนกันระหว่างเมตตากับอัตตา นะ อยากให้เขาได้ดีจนกระทั่งเป็นอัตตาตัวเองเพื่อตัวเองจะได้เสพสมใจ ให้สมปรารถนา นะสมความความอยาก ของตัวเอง งั้นถ้ามีตัณหาอยู่มันก็ยังไม่พ้นทุกข์นั่นเอง <laughs> งั้นต้องละความอยากได้ถ้าละความอยากได้มันก็จะไม่สุขไม่ทุกข์เอาละเราไม่มีดูดไม่มีผลักในเรื่องพวกนี้เราก็ทำเรื่องนี้ไปกับทุกๆเรื่อง แต่ถ้าถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ยินดีในการฟังธรรมโดยไม่เบื่อหน่าย งั้นเวลาเราฟังธรรมเราจะมีสึกสร้างความยินดีได้โดยไม่ยากเลยตรงจุดนี้ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่มาเพราะหน้าที่หรือมาเพราะว่าโอ๊ยเดี๋ยวกลัวเขาว่าเอา อย่างเงี้ยแต่มันจะมีความยินดีในธรรมที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นเครื่องตรวจสอบตัวเองได้ จบตอนนี้ซะดีกว่าเนี่ยเอาเจริญธรรม
<laughs>